โรงเรียนวัดห้วยน้ำเย็นได้จัดแนวทางการดำเนินงานป้องกัน เฝ้าระวัง ติดตาม และช่วยเหลือเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน โดยมีแนวทางการป้องกันไม่ให้เด็กตกหล่นของสถานศึกษาดังขั้นตอนต่อไปนี้ 1. ดำเนินงานเชิงรุกเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กตกหล่นที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการค้นหาเด็กตามทร.14 และเด็กที่ไม่มีชื่อแต่มีตัวในพื้นที่บริการ ลงเยี่ยมบ้านและติดตามประชากรวัยเรียนเพื่อแจ้งการนำเด็กเข้าเรียนเมื่อเด็กอายุถึงเกณฑ์โดยการประสานงานเครือข่ายความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2. สร้างเครือข่ายความร่วมมือและแต่งตั้งคณะการทำงานจากบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อประสานงานข้อมูลเด็กตามทร.14 และเด็กตกหล่นรวมทั้งเด็กที่ไม่มีชื่อแต่มีตัวในพื้นที่บริการ เช่น ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัคร สาธารณสุขหมู่บ้าน 3. ประกาศแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษา แจ้งเตือนผู้ปกครองล่วงหน้าในการนำเด็กที่มีอายุย่างเข้าปีที่ 7 เข้าเรียนก่อน 1 ปีการศึกษา ติดตามการเข้าเรียนและการส่งต่อนักเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พ.ศ. 2545 กำหนด 4. สร้างความตระหนักให้ผู้ปกครอง ชุมชน และผู้เกี่ยวข้องให้เห็นความสำคัญของการศึกษา การสนับสนุน และช่วยเหลือผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เต็มศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล 5. สร้างความเข้าใจ บังคับใช้ และปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ โดยการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6. สำรวจ รวบรวม และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ประชากรวัยเรียน ตามทร.14 และเด็กตกหล่น รวมทั้งเด็กที่ไม่มีชื่อแต่มีตัวในพื้นที่บริการ และนำเข้าข้อมูลสารสนเทศของระบบหน่วยงานต้นสังกัด 7. เสริมสร้างความเข้มแข็งของระบบการรับนักเรียน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการทำงานเชิงรุก ประสานบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันเด็กไม่ให้เด็กตกหล่นทางการศึกษา 8. ส่งเสริมระบบการแนะแนว การศึกษา และการส่งต่อผู้เรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียนรายบุคคล โดยการประสานบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 8. ส่งเสริมระบบการแนะแนวการศึกษา และการส่งต่อผู้เรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ ให้สอดคล้องกับความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนรายบุคคล โดยการประสานบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สวัสดีค่ะ เจ้า น้องจะมาสอบถามติดตามนักเรียนตี้มีรายชื่อแต่ว่ามันไม่พบตัวตนเนี่ยค่ะ แล้วก็อันรายชื่ออยู่ในระบบเจ้า บ่ทราบว่านักเรียนคนไหนตี้เปิ้นบ่เฮียนต่อแล้วพ่องค่ะ
อันนี้แม่ก็บ่ฮู้ว่ามันจะมีนักเรียนนั้นต๋ามรายจื้อตี้คุณครูหื้อมา ถ้าคนไหนตี้คุณครูอยากจะสอบถามเป๋นพิเศษก็สามารถสอบถามได้นะเจ้าเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยตี้เปิ้นมากับป้อแม่ต่างด้าวอะค่ะ คือป้อแม่มาทำงานในพื้นที่ พอป้อแม่ย้ายไปทำงานตี้อื่น ละอ่อนก็จะติดต๋ามผู้ปกครองไป แต่บางส่วนตี้คุณครูอยากจะทราบเป๋นคนกรณีพิเศษก็ถามได้เจ้า อย่างเช่น
อย่างเช่นน้องมิยุกิ คาเนโกะเนี่ยเจ้า
อ๋อ น้องอายุกี่ปี๋แล้วก่อค่ะ
ประมาณ 3-4 ปี๋เจ้า
อ๋อ ค่ะ อันนี้แม่ก็จะข้อมูลคร่าวๆ ก็คือแม่เปิ้นพาน้องกลับ น่าจะไปเยี่ยมพ่อตี้ต่างประเทศนะคะเนาะ แต่ว่าเปิ้นมีบ้านอยู่บ้านเลขที่ 423 เจ้า ก็คืออยู่ในพื้นที่ เปิ้นมีบ้าน หลักฐานทะเบียนราษฎร์ต๋ามนี้เจ้า น่าจะกลับมาเฮียนต่อเจ้า
เจ้า ขอบคุณค่ะ
เจ้า